อยู่กับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ MF ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ P นะครับต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นที่แรกนะครับที่เปิดตัวในประเทศไทยนะครับก็เรียกได้ว่าลงคลิปเป็นที่แรกแล้วกันนะครับก็ต้องบอกแบบ ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ MF ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ P นะครับต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นที่แรกนะครับที่เปิดตัวในประเทศไทยนะครับก็เรียกได้ว่าลงคลิปเป็นที่แรกแล้วกันนะครับก็ต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับต้องอ่ะกราบขอบพระคุณนะครับทางบริษัท ไอ ที ที่ส่งสินค้ามาให้รีวิวด้วยนะครับมามาชมกันนะครับตัวนี้เป็น MF ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ P นะครับก็เป็น Massey Ferguson ถ้าเป็น แฟนพันธุ์แท้ MF ก็จะจะรู้อยู่แล้วตัวนี้เป็นรหัส ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสอง แรงม้านะครับซึ่งจริงๆโมเดลนี้เราจำหน่ายมา สอง ปีแล้วแหละน่าจะประมาณ สอง ปี แต่ทีเนี้ยจุดที่พิเศษที่สุดนะครับของรถคันนี้รุ่นนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ในเรื่องของระบบเกียร์นะครับตัวนี้เป็นตัว power shuttle นะครับคือก็คือเป็นคลัตช์เปียกนะครับ ก็เป็นระบบใช้ไฮดรอลิกนะครับในการยิงน้ำมันในการเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวมาชมกันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ขึ้นมาดูกันนะครับขึ้นมาดูใกล้ๆครับนี่ นี่เลยครับนี่เลยนะครับการเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ จะใช้จอยสติ๊กนะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยนะครับตัวนี้การเดินหน้าถอยหลังซึ่งสะดวกสบายสะดวกสบายมากๆในการทำงาน ส่วนสเปคอื่นๆครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังสำหรับ คันนี้นะครับตัวอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่มีนัยสำคัญมากก็คือเครื่องยนต์นะครับสี่สูบครับ สี่พันสี่ร้อย ซีซีนะครับ แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยสิบ นิวตันนะครับมาดู นะครับ มาพร้อมกับเทอร์โบนะครับ สี่ร้อยสิบ นิวตันนะครับให้แรงบิดสูงที่ สี่ร้อยสิบ นิวตันที่รอบเครื่องเพียง หนึ่งพันห้าร้อย รอบเท่านั้นเองนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวรถเนี่ยน้ำหนักตัวรถทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สามตันหกนะครับเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลังนะครับคันหน้ามีระบบไฮโดรล็อกนะครับถังน้ำมัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะครับพร้อมกาดนะครับ มีกรองอากาศแบบเปียกติดตั้งไปให้เลยนะครับอ่า ยางนะครับเป็นแบบเทอร์บอกนะครับยางเรเดียนนะครับลดการบดอัดของหน้าดินนะครับเป็นยางเรเดียนนะครับกระจายแรงได้ดีนะมีฟังก์ชันพิเศษตัวนี้ยังมีมาเหมือนเดิม นะครับการใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับยกขึ้นยกลงหางนะครับสามารถทำคนเดียวได้นะครับสามารถทำคนเดียวได้เลยนะครับด้านหลังมาดูด้านหลังกันนะครับระบบไฮดรอลิกทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเป็นการ control นะครับด้วยสมองกลภายนอกนะครับไม่มีปั๊มละนะครับเป็นระบบไฮดรอลิกแบบใหม่ของทาง Massey เขานะครับ ยกด้วยกระบอกสองข้างนะครับซึ่งสามารถยกน้ำหนักได้ประมาณสี่ตันเลยทีเดียวนะครับสูงสุดได้สี่ตันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ตัวนี้มาพร้อมกับการอุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มเติมอย่างเช่นเรื่องของปลั๊กไฟ จอยนะครับใช้น้ำมันไฮดรอลิกภายนอกนะครับต่อกับอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ น้ำมันไฮดรอลิกไปใช้ภายนอกเช่นเรื่องของตัวตัดหญ้า หรือเครื่องอัดใบอ้อยอะไรพวกนี้ใช้ได้นะครับก็คือไม่ต้องไปต่อเติมอะไรนะไม่ต้องไปต่อเติมอะไรนะครับอุปกรณ์ครบครันนะครับมี พร้อมใช้งานเหมือนเดิมนะครับพร้อมใช้งานเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดู จุดอื่นๆกันบ้างอ่าจุดอื่นๆกันบ้างอ่า ลองขึ้นไปบนห้องโดยสารดูนะครับขึ้นไปบนห้องโดยสารดูนะครับ ห้องโดยสารก็ มีการเปลี่ยนแปลงแค่จุดในเรื่องของตัวเกียร์นั่นแหละครับที่เป็นแบบ power shuttle ตรงพวงมาลัยนั่นแหละครับอ่าลองไปดูตรงพวงมาลัยที่มี ระบบเกียร์ power shuttle นะครับส่วนอื่นๆก็เหมือนเดิมครับมีระบบ draft control นะครับเข้าสองเพลาไฟฟ้านะครับ เบรกสี่ล้อนะครับอัตโนมัตินะครับ พี ที โอ เป็นแบบอิสระนะครับ พี ที โอ เป็นแบบอิสระด้วยนะครับ คันนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าครบครันสะดวกการใช้งานต่างๆนะครับ สามารถทำงานได้อย่างคล่องแคล่วเลยทีเดียวกับ MF ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ พี คันนี้นะครับ ราคานะครับสุดท้ายราคานะครับคันนี้เปิดตัวที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับลูกค้าที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นนะครับหรือทักกันมาได้นะครับที่คลังเกษตรยนต์กรุ๊ปของเรานะครับสอบถามกันได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด เก้า นะครับ ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับขอบคุณครับ